มาค่ะเพื่อนๆ เราจะมาต้มบักหมี่ที่เราได้ซื้อมาเมื่อวานนะคะ นี่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จะตั้งกระทะก่อนนะคะ อุ้ยน้ำกระเด็น เดี๋ยวเราก็จะต้ม ขนุนนะคะที่เราได้ซื้อมาเปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำลงไปนะ ไปเพิ่มน้ำลงไป เยอะหน่อยนะคะ ให้ท่วมตัวขนุนนะ นี่นะคะ เราก็จะมาล้าง อันเนี้ยก็ใส่ต้มไปเถอะมันยังไม่ได้แก่มากตรงเม็ดมันนะคะ ก็สามารถอันนี้ได้ เดี๋ยวแม่จะตัดตรงหัวขั้วมันตรงเนี้ยออกนะคะ ก่อนที่จะเอาไปต้ม ไม่มียางนะคะเพื่อนๆไม่มียาง เดี๋ยวแม่ตัดหัวมันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มกัน นี่เดี๋ยวปูผ้าก่อน ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะ นี่เลย อ่อนก็ถือว่าอ่อน แก่ก็ไม่ได้แก่นะคะ ไม่ได้อ่อนมาก เพราะเม็ดมันมีแล้ว แบบนี้นะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ไปน้ำร้อนละ ใส่ลงต้มค่ะ ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ให้เขาแบบนิ่มเลย เพื่อที่เราจะเอาไปทำ ตำขนุนได้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำตำขนุนแบบเหนือนะคะ หรือว่าซุปบักหมี่แบบ ภาคอีสานนะคะ เขาจะเรียกว่าซุปบักหมี่ แต่เรามาดูวิธีการทำดูนะ ว่าของภาคเหนือกับภาคอีสานน่ะมันจะเหมือนกันไหม นะ ว่าวิธีการทำอ่ะจะคล้ายๆกันไหม เปลือกมันเอาออกได้เลย นี่เดี๋ยวแม่ต้มไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับด้านกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นสีออกแดงๆอ่ะ ถ้าต้มเขาแบบว่าโอเคแล้วนะคะ เขาจะออกแดงๆอ๋อนี่กลับไปแล้ว <laughs> นี่นะคะ เริ่มในนี้ละเนี่ยเขาจะออกสีแดงๆ แต่ยังไม่ได้นี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องต้มจนเปื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้มไปเลยค่ะ วันนี้ก็ เสียดายนะคะ เราไม่มีข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ จริงๆได้กินกับข้าวเหนียวว่าจะแซ่บมากๆเลยนะคะ นี่กินกับข้าวสวยไปก่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะทำ คะน้าหมูกรอบไปด้วยนะคะ นี่ กับซุปบักหมี่ นี่นะคะ โหดูน้ำเดือดนะคะเพื่อน ระหว่างนี้แม่จะโขลกนะคะ มีตัวของกระเทียมพริกแห้งนะคะ แล้วก็กะปิไว้รอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราโขลกเสร็จแล้วเราก็จะมาโขลกรวมกันกับน้ำพริก แล้วเราจะเอามาคั่วกับ กระเทียมเจียวอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ระหว่างนี้แม่ขอตัวโขลกพริกกระเทียมเกลือกะปิก่อนนะจ๊ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ได้เตรียมกระเทียมนะคะ ไว้โขลกเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราโขลกเสร็จแล้วก็แยกไว้เพื่อที่เราจะเอามาเจียวนะคะ ตอนที่เราเอามา คั่วหรือผัดนะคะ ตัวของ ขนุนที่เราได้ต้มแล้วก็โขลกไว้นั่นเอง เดี๋ยวแม่ก็ขอโขลกโขลกโขลกแบบพอบุบๆแล้วก็จะแยกไว้ อันนี้ส่วนของพริกแห้งนะคะ แม่ได้แช่น้ำร้อนเพื่อจะฆ่าเชื้อราที่เขาติดมากับตัวของพริกแห้งนะคะ เราก็ล้างล้างล้างแช่น้ำร้อนไว้ เดี๋ยวโขลกโขลกโขลกพอบุบตักแยกออกมาก่อนนะคะ นี่นะคะแม่ก็โขลกพอหยาบนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะเอาไปเจียว แล้วก็แบ่งไว้นิดนึงโรยหน้านะคะ เดี๋ยวแม่จะมาโขลกต่อนะคะ ใส่นะคะตัวของพริกแห้งที่เราได้ล้างน้ำร้อนไว้ กระเทียมกระเด็นใส่นะคะ ค่อยๆโขลก เดี๋ยวแม่ขอโขลกก่อนนะคะ อุ้ย นี่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงนะคะ เป็นเกลือแกงนะเพื่อนๆ ช่วยเขาแบบว่าโขลกง่ายขึ้น เดี๋ยวแม่ขอโขลกก่อนนะคะ นี่นะคะ แม่ก็ได้โขลกพริกนะคะ ไป4เม็ดนะ กินเผ็ดยังไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะตามด้วยกระเทียม เอ้ยไม่ใช่หอมแดงนะคะ โขลกลงไปนะคะ ก่อนที่จะใส่กะปินะคะ โขลกบ้ายแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่กะปินะคะ นี่ ใส่ไปประมาณนี้ อย่าใส่เค็มมาก พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ รอขนุนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาโขลกรวมกันจ้า นี่นะคะเพื่อนๆ แม่ก็ได้เอาขนุนที่แม่ได้ต้มไว้นะคะ ออกมาพัก ตอนนี้ก็เปิด <laughs> พัดลมเพดานไว้นะคะ ให้เขาเย็นนะ ตอนแรกอะแม่น่าจะเอาไปใส่น้ำเย็นได้แหละ นี่มาดูความเปื่อย ดูความไอเนี่ยเขานิ่มแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปโขลกได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติอะแม่คิดว่านะ เดี๋ยวความหวานของเขาจะหายไป แม่ก็เลยเอามาพักไว้ให้เย็นดีกว่าเนาะ นี่ ขนุนของมาเลเซียพอต้มมา มันก็สีขาวนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้สีแบบคล้ำมากเนี่ย ก็จะมีเม็ดอยู่ตรงนี้ นี่เม็ดมัน โอ๊ยหล่น นี่เม็ดมัน โอ๊ยกลิ้งอีกแล้ว มือแม่ นี่นะคะ เม็ดมันใส่ไปด้วยจะอร่อยมากๆเลยแม่คิดว่า ถามว่านี่เป็นครั้งแรกไหม ครั้งที่สองนะคะในการทำซุปบักหมี่ตำขนุนนะคะ เสียดายนะไม่มีผักชีต้นหอมนะคะ เดี๋ยวแม่ว่าจะไปปลูกเอาต้นหอมเอาหัวหอมมาไปปลูกเป็นต้นหอมนะ เพราะว่าบางทีเราปลูกทานเองมันก็ปลอดภัย โอ้ยมันเป็นอันนี้แล้วอะ เขาเรียกอะไรนะ อย่างเพื่อนๆมันเป็นตัวของขนุนแล้วอะ <laughs> ชิ้นเนี้ยเนี่ยเป็นเนื้อขนุนออกมาแล้วอะ เดี๋ยวจะพักไว้ให้เย็นนะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปโขลก รวมกับน้ำพริกกันค่ะ อันนี้น่าจะได้ละ เดี๋ยวยังไงแม่ขอเปลี่ยนครกให้มันเป็นครกใหญ่กว่านี้นะ อันเนี้ยอันเล็ก โขลกไม่น่าจะได้แทนแทนแทนครกมาแล้วครกตำส้มตำของแม่เอง เดี๋ยวแม่ว่าจะโขลกตัวของขนุนก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอา ตัวของน้ำพริกทยอยใส่ลงไปเนาะ โขลกบักหมี่ก่อน ทยอยใส่ลงไป โอ้ยเพื่อนๆ แค่โขลกก็น่ากินแล้วอะ เดี๋ยวแม่ก็ขอโขลกให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนโขลกนะคะ เสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะโขลกประมาณนี้นะเพื่อนๆ ตรงเม็ดมันยังเป็นเม็ดๆอยู่ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่นะคะ ก็จะเอาน้ำพริก นี่ ที่เราได้โขลกไว้ ใส่ลงไป โขลกผสมรวมกันนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย ตักได้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ นี่ เดี๋ยวแม่ก็จะโขลกนะคะนี่ น้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโขลกลงไปผสมกันค่ะ นี่นะคะ โขลกรวมกันเลยกับน้ำพริกให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนที่เราจะไปเจียวกระเทียมนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะต้องเตรียมหมูนะคะ ซอยชิ้นบางๆ อุ้ย เนี่ย วันนี้เราจะไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวให้ลูกชายทานด้วยนะ ลูกชายชอบกินอาหารไทยๆ นี่ ได้จะประมาณนี้นะ เห็นชัดไหมเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวแม่ก็จะไปเตรียมกระเทียมเจียวกันค่ะ ได้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีใบมะกรูด ใบมะกรูด เดี๋ยวเราจะซอยนะคะ ใส่ตอนตบท้ายแช่น้ำไว้ก่อน ยังไงเดี๋ยวแม่ตั้งกระทะนะคะ เจียวกระเทียมก่อนนะ เดี๋ยวรอเจียวกระเทียมนะคะ ตั้งน้ำมัน ใส่กระเทียมลงไปค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้แม่ก็จะเจียวกระเทียมค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือบักหมี่ขนุนที่เราได้โขลกกับน้ำพริกไปเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ย อันนี้ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าไม่เผ็ดทำไมสีจืดนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะให้ลูกชายทานด้วยค่ะเพื่อนๆ และอีกอย่างแม่ก็ยังทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ เราต้องรักษาตัวให้หายดีก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าตามใจปากนะคะ ยามที่เราไม่สบายเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเจียม ไอเจียมคืออะไร เจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็แบ่งพักไว้โรยหน้าตอนที่เราจะทานนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเตรียมหมูก่อนนะ เจียวกระเทียมรอแป๊บนึง ให้เขาเหลืองสวยเลย นี่นะคะ เหลืองแล้ว เดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อนแม่หั่นหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตักกระเทียมออกนะคะ พักไว้โรยหน้า มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ใส่หมูไปค่ะ ผัดหมูให้เขาสุกนะคะ ให้เขาเป็นสีขาว แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะใส่ตัวของขนุนลงไป กระทะมันไม่ค่อยรองรับตูดคม ไม่ใช่กระทะ เตาแก๊สนะ ช่วงนี้แม่จะเบลอๆนะคะ กินยาไป พูดผิดพูดถูก หรือมันเป็นตัวนิสัยของแม่เอง <laughs> พูดไม่ค่อยถูกนะคะ แล้วก็จะผัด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  พอเขาเป็นเนื้อสีขาวๆ สุกแล้วนั่นเอง รวนๆหมู เราก็จะใส่บักหมี่ลงไปค่ะ ใส่เลย เดี๋ยวแม่จะมาปรุงรสนะคะ ใส่แค่ตัวแม็กกี้ค่ะ เพราะว่ามันมีความเค็มอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผัดให้หอมเลยนะ นี่นะคะ แม่ก็จะเอาตัวผักกรูดนะคะ ซอยซอยซอยใส่ลงไป เดี๋ยวแม่จะตักใส่ชามนะคะ นี่นะคะ ตักใส่ชามแบบนี้เลยค่ะ สีจะไม่มีพริกมากนะคะ เพราะว่าไม่เผ็ดนะคะ ย้ำว่าไม่เผ็ด นี่ กระเทียมที่เราได้เตรียมไว้ ใส่พร้อมกับน้ำมันเจียวหอมๆโรยหน้า นี่ แค่นี้เลย ซุปบักหมี่ไปตำขนุนค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งเมนู ยังไงขอฝากคลิปนะคะของแม่ไว้ด้วยนะคะ คุณแม่ในต่างแดนนะคะ อยากทานอาหารไทยนะคะ เราต้องทำเองนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่ด้วยนะคะ ใกล้ครบ 1,000 นะคะ 1,000 Subscribe เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะคะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่ขอเอาไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย